สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ได้พาชุดใหม่มานะครับ ลองชมกันดูนะครับ เอฟ ซี มีพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ แล้วก็ออกครุฑนะ ออกครุฑเล็กนะครับ น่าจะเป็นออกครุฑกลางนะ ไม่เล็กนะครับ แห้งๆเลยครับผม เอาไม่แพงนะครับ แบ่งกันแค่ชอบนะนะครับผม วันนี้ก็สภาพใช้มานะครับ มีกร่อนๆหน่อยนะครับ แต่เขาโครงพิมพ์ทรงดีเนื้อดีนะครับผม พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่ฮะ ด้านข้างครับ เนื้อจัดนะ เนื้อจัดจ้านดี มีบิ่นเก่าบ้างนะครับ พระเนื้อแกร่งนะครับ โซนเนื้อแกร่ง หลังสวยนะครับ ดูเนื้อด้านหลังนะครับ เอฟ ซี พระมีลั่นบ้างนะ แต่ว่าดูแล้วไม่ไม่หักนะครับ มีลั่นบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหลังเนื้อสวยนะครับ เนื้อจัดเลย ด้านหลังในเนื้อยังวรคังเลยนะครับ เนื้อจัดดีตรงนี้นะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ทรงสวยนะครับตรงนี้นะ เอาไปไวๆนะฮะ เอาไป สองพันห้าร้อย นะครับผมนะครับ เอาไป สองพันห้าร้อย นะครับ ราคานี้เลยครับผม พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม เนื้อจัดดี ตรงนี้เป็นอกครุฑนะฮะ แห้งๆเลยครับผม ครุฑกลาง ครุฑกลางนะครับ เนื้อจัดนะครับ อกครุฑแห้งๆเลยนะครับผม ชมด้านข้าง เอฟ ซี ชอบองค์ไหนทักมานะครับ ดูเป็นองค์ๆไปก็ได้นะนะครับ นะครับ ชอบองค์ไหนเจาะจงมาเลยนะครับผม นะฮะ ขั้นแรกดูให้ชอบก่อนนะครับ สนใจองค์ไหนเราค่อยทักมาเนาะนะครับผม ด้านหลังนะครับ เอาเท่ากันนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทครับ เปิดเท่ากันนะครับ หกครุฑกลางนะครับผม ก็ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม เปิดไม่แพงนะครับ ราคานี้ถือว่าแบ่งปันนะครับผม โอเคนะครับ ชอบองค์ไหนทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ